เอ้า <laughs> ลืมปิดประตูเดี๋ยวไปปิดประตูแป๊บนึงครับ ลืมใส่ถุงมืออีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่ใส่ละ อุ้ย อุ้ย ค่ะสวัสดีครับวันนี้ก็วันแดงเดือดนะครับวันนี้ไม่ลืมอะไรทั้งสิ้นนะเห็ดเข็มทองราดซอสโคชูจังนะครับแล้วก็มี อะไรนะ อะไรสักอย่างอะเนี่ยกระเจี๊ยบนะครับใครรู้ก็พิมพ์มานะครับก่อนไปทานกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ห้ามสังเกตสิวนะครับมีน้ำมี อะไรน้ำจิ้มสุกี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันแดงเดือดวันวาเลนไทน์นะครับวันวันอะไรวันวันฮาโลวีนวันเออนั่นแหละวันสีแดงๆเนี่ยครับเพื่อนๆแล้วก็มาใส่ชุดแดงแล้วก็มากินของแดงๆนะครับเนาะ เอ้า <laughs> ลืมปิดประตูเดี๋ยวไปปิดประตูแป๊บนึงครับ ปิดประตูแป๊บนึง มาแล้ววันนี้ไปแป๊บเดียว ไม่ลืมอะไร อืม อืม ลืมใส่ถุงมืออีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่ใส่ละ เมนูเนี้ยง่ายมากมีซอสโคชูจังแล้วก็ไปผัดกับกระทะนะครับแล้วก็ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับนี่เลยได้ขนาดนี้เลยทำอะไรมาก อร่อยด้วย อืม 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 น้ำจิ้มสุกี้ กินเพลินเลย อร่อยครับ ผมจำไม่ได้นะครับว่าผมกินมาครั้งที่เท่าไหร่แต่ก็อร่อยครับ จะหอมพริกเนาะ หอมโคชูจังนะครับ น่าจะเป็นพริกนั่นแหละ อร่อยเผ็ด เผ็ดกำลังดีครับไม่เผ็ดมาก ยายไม่ถูกครับ เพราะอร่อยจริงๆนะ มันบอกไม่ถูกอะ รสชาติมันจะหอมพริกอะ มันจะเป็นกลิ่นของเฉพาะของโคชูจังเนาะ แล้วก็ได้ความเผ็ดนะครับ แล้วก็ผมแอบใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะครับ ตัดรสเนาะยังร้อนๆอยู่เลยนะ เห็นควันไหมเพื่อน ผมต้มมาแล้วก็กินเลยนะ ความเผ็ดเริ่มมาแล้วครับ กระเจี๊ยบสด อร่อยมากครับ ผมเพิ่งเคยกินนะ ปก ปกติจะกินแบบว่าต้มอ่ะ อันนี้กินแบบสดๆ ใครเคยกินบ้างครับ กระเจี๊ยบสด กรอบ น้ำจิ้มสุกี้ครับ อืม ครับสำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำคัญกดกระดิ่งเพื่อติดตามรอชมคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับเมนูนี้ก็เป็นวันสีแดงนะครับวันแห่งความกินเห็ดเข็มทองราดซอสโคชูจังสีแดงๆเลยนะครับเหมาะกับวันนี้ใครชื่นชอบอย่าลืมมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ก็เลยมาแดงนะครับก็เลย สำหรับคลิปนี้แดงเนาะ
ก็อันนี้ก็ยังกินไม่หมดนะครับเดี๋ยวไปกินต่อให้เสร็จนะครับเพราะถ้ากินหมดนี่ก็คงจะหลายชั่วโมงอยู่นะครับเพราะว่าเยอะมากๆเลยอันนี้คือลึกมากๆนะข้างในข้างอะไรข้างใต้จานคือลึกมากๆก็กินตอนนี้อิ่มแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปกินต่อกับพี่สาวหรือว่ากินกับนะครับอย่าไปลืมกด follow ไอ จี ผมไว้ด้วยนะครับเผื่อมีกิจกรรมดีๆไว้ใน follow ใน ไอ จี นะครับเนาะคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายครับขอให้มีความสุขในวันแห่งความสีแดงนะครับ <laughs> บ๊ายบาย